สวัสดีค่ะ จากเพจมีด Aranyik อยุธยาปีกส่งนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดาบไทยนะคะ มี สาม ขนาดให้เลือกนะคะ ก็ด้ามนะคะจะเป็นไม้สักทั้งหมดเลย สาม ขนาดเป็นไม้สักนะคะ เหล็กนะคะจะเป็นเหล็กลมดำนะคะอันนี้ก็จะเขียนลายยันทุกเล่มเลยนะคะ ก็แล้วก็มีซองหนังแถมให้ทุกขนาดนะคะ สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ สิบแปด นิ้วก็ราคาอยู่ที่เอ่อสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่น ยี่สิบ นิ้วนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ราคา หกร้อยสามสิบ บาทนะคะ อันนี้หากลูกค้าพร้อมโอนเราก็จัดส่งฟรีนะคะ ไม่เสียค่าจัดส่งนะ แต่ถ้าลูกค้าขอเก็บเงินปลายทางมีค่าจัดส่ง สี่สิบ บาทนะคะอ่าดาบตัวนี้ก็หลักๆ แล้วก็เอาไว้เน้นสวยงามนะคะ หรือไว้ขึ้นตู้โชว์ก็ได้ ไว้ป้องกันตัวได้ เพราะว่าอันนี้เปิดคมให้แล้วเอ่ออ่ะเดี๋ยวยกให้ดูนะคะ ก็จะเขียนลายยันต์ทั้งหมดเลย ทั้งสองด้านเหล็กนะคะ จะหนาอยู่ที่ประมาณ ห้า มิลทุกตัวเลย สวยงามมากเลยนะคะ ใครที่แบบหาขึ้นตู้โชว์นะคะ หรือเอาไว้ติดข้างฝาสองเล่มไขว้กันอันนี้เหมาะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นงานของ Aranyik เลยนะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทสั่งซื้อได้นะคะ หรือทำไม่เป็นก็โทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขึ้นเบอร์ไว้ให้ดูนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาชมการรีวิวของเรานะคะ เดี๋ยวติดตามเพจได้เลยนะคะ ครั้งหน้าจะรีวิวอะไรฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ